กลับมาพบกันนะครับกับแปะปากมากนะครับใน fantasy 800 นะครับแล้วก็ในค่ำคืนวันนี้นะครับมีเด็กหงส์จะลงสนามอีกหนึ่งคนและเป็นเด็กหงส์น้องใหม่ซึ่งหลายคนนะครับค่อนข้างจะกำลังติดตามผลงานของเขาว่าการเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งนี้เขาจะมีผลงานดีแค่ไหนแล้วก็สามารถที่จะ สะสมประสบการณ์จากเวทีฟุตบอลโลกกลับมาใช้กับลิเวอร์พูลได้หรือเปล่า เขาคนนั้นก็คือดาร์วิน นูนเญซนะครับจะลงสนาม พร้อมกับทีมชาติอุรุกวัยนะครับพบกับเกาหลีใต้นะครับในศึกฟุตบอลโลกเป็นการแข่งขันกันในนัดแรกนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือในเกมนี้นะครับ ดาร์วิน นูนเญซจะลงสนามคู่กับรุ่นพี่นะครับอย่างทางด้านหลุยส์ ซัวเรซด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่เด็กลิเวอร์พูลนะครับค่อนข้างจะให้รับความสนใจแถมเวลาลงเตะกำลังดีนะครับเวลา 2 ทุ่มตรง ความพร้อมนะครับของทางด้าน อุรุกวัยถือว่าค่อนข้างจะมีตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับสำหรับเกมนัดนี้เพราะว่านอกจากกองหน้าอย่างดาร์วิน นูนเญซนะครับหลุยส์ ซัวเรซแล้วยังมีดาวรุ่งนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับที่น่าจะได้ลงในเกมนี้คือฟากุนคูเปยิสตี้นะครับซึ่งถ้าใครเป็นเด็กแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะคุ้นหูดาวรุ่งคนนี้เป็นอย่างดี แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือแผงกองกลางนะครับของทางด้านอุรุกวัย น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่ามี นักเตะที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงกับต้นสังกัดอย่างทางด้าน โรดิโกเบนตากูนะครับฟอร์มกำลังฮอตฮิตกับทางด้านสเปอร์นะครับแล้วก็เฟเดริโก บัลเบเด้นะครับ กำลังพุ่งแรงกับทางกับเรอัลมาดริดอย่างมากสองคนนี้เป็นตัวทำเกมนะครับให้กับทางด้านอุรุกวัยมีกองหน้าดีๆนะครับอย่างทางด้านดาร์วิน นูนเญซ หลุยส์ ซัวเรซต้องมาดูว่าวันนี้นะครับเกมของเกาหลีใต้จะสามารถ ต้านทานทางด้านอุรุกวัยได้หรือไม่เพราะอย่างน้อยที่สุดนะครับวันนี้ซงเฮืองมินนะครับกองหน้าเบอร์หนึ่งของเอเชียนักเตะยอดเยี่ยมของเอเชียในชั่วโมงนี้ก็จะลงทำการแข่งขันได้นะครับแต่จะใส่หน้ากากลงเล่นนะครับที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งนะครับของเกาหลีใต้นั่นคือแนวรับอย่างคิมมินแจนะครับที่กำลังฟอร์มดีกับทางด้านนาโปลีก็จะลงยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กให้ด้วยเป็นปราการหลังด่านยักษ์นะครับที่จะคอยป้องกันแนวรุกของด้านอุรุกวัยในเกมนี้ถามว่าเกมนี้อุรุกวัยถ้าพูดกันตามชื่อชั้นไม่ต้องห่วงนะครับพวกเขาเองดูเหนือกว่าเป็นทีมจากลาตินอเมริกาชั้นเชิงแล้วก็ผู้เล่นหลายคนนะครับมีประสบการณ์สูงบนเวทีระดับยุโรปค่อนข้างจะเยอะขณะเดียวกันนะครับเกาหลีใต้มีดีในเรื่องของทีมเวิร์กมีดีในเรื่องของพละกำลังและความแข็งแกร่ง และที่สำคัญเลยก็คือมีนักเตะเกาหลีใต้หลายคนนะครับก็ไปสะสมประสบการณ์อยู่ในเวทียุโรปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเกมนี้ค่อนข้างน่าดูนะครับน่าจะเป็นเกมที่เล่นกันค่อนข้างได้หนักหน่วงตามสไตล์ของทางด้าน ทั้งเกาหลีใต้แล้วก็ทางด้านอุรุกวัยแต่ถ้าเอากันจริงๆแล้วนะครับยังเชื่อว่า ขุมกำลังของอุรุกวัยนะครับเล่นไปเล่นมาน่าจะเอาทางด้านเกาหลีใต้อยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นสกอร์ที่ขาดเหมือนกับ ทีมจากเอเชียนะครับอย่างทางด้าน กาตาร์ลงเล่นประมาณนี้นะครับก็น่าจะเป็นอีกระดับหนึ่งสำหรับทีมเกาหลีใต้เพราะฉะนั้น เกมนี้แม้ว่า อุรุกวัยน่าจะเป็นฝ่ายที่จะชนะได้นะครับแต่ก็น่าจะเป็นการเฉือนชนะแบบหวุดหวิดเอาเป็นว่าเกมนี้นะครับแปะเชื่อว่า ความเด็ดขาดนะครับของทางด้านอุรุกวัยจะทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านเกาหลีใต้ไปได้อย่างสนุกและหวุดหวิด2-1นะครับต้องมาดูกันนะครับเด็กหงว่าวันนี้ดาร์วินนูนเญซหรือหลุยส์ซัวเรซอดีตเด็กหงจะมีส่วนในการทำประตูได้หรือเปล่าและเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคืนนี้ 2 ทุ่มตรงมีนัดกันที่หน้าจอโทรทัศน์นะครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน fantasy 800 อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากทางด้าน fantasy 800 ด้วยครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ